ครับ คือถ้าเรารักมันนะแล้วเราจะเลี้ยงมันต่อนะคือเราต้องตีมันอะ สายยางนะครับสายยางน้ำที่ว่าฉีดน้ำเนี่ยตีสั้นๆสักตัดมาสัก ศอกหนึ่งเนี่ย แบบเราจับถนัดอะ นั่นแหละ ตีมันไม่ตายหรอกครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เอ้าหายไปแล้ว อย่าลืมตะกี้บอกจะพามันนำไปด้วยครับจะพาไปเนี่ย นมแม่ดาวนี่อร่อยจริงๆ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินไหมทุกคนได้ยินเสียงไหม โทรศัพท์วางไปแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลนั่งลง คอย นั่งลง ไม่ นั่งลง คอย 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 อ๋อชัดเจนนะอ้าวกิน ก็ในกรณีอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เขาโทรมาถามนะครับหมา มันเห่าแล้วก็เป็นมีปัญหา กับเพื่อนบ้าน คือ คุณต้องตีมันนะ โอเคได้ยินแล้วนะ คือมันมีวิธีเดียวที่จะทำให้หมาเงียบได้คือตีครับ เห่าปุ๊บ ตีปั๊บเลย เงียบเชื่อผมสิ มันไม่มีวิธีไหนแล้วที่ว่าจะสอนให้หมาเงียบอ่ะไม่มีตะกร้อข้อปากก็ไม่มีครับ อย่าไปเชื่อใครเด็ดขาดว่ามันหลอกขายนะ <laughs> ไม่มีครับ แล้วก็ไม่มีตะกร้อข้อปากอันไหนที่ว่า คือตีนี่คือตีตอนที่เขาเห่านะไม่ได้ไป เขา นั่นแล้วก็ไอ้นี่นะ คือเราแอบเลย สมมติเนี่ยอย่างในบ้านอย่างนี้ใช่ไหมแอบปุ๊บเนี่ยมันอยู่เงี้ยมันเห่าเงี้ยเดินออกมาเลยหวดเลยเพี้ย เดี๋ยวมันก็เงียบ ไม่เกิน5 ทีเราหวดแบบจริงๆจังๆไปเลยอ่ะ ใช่ก็ต้องบอกไม่เลยก็ได้ครับ ง่ายๆสั้นๆนะมัน คำว่าไม่เนี่ยมันเป็นคำกระแทกเสียงไงเข้าใจปะ หมามันฟังซ้ำๆเงียบไปไงมันยาวมันลากเสียงไปใช่ไหมเราต้องใช้คำสั่งสั้นๆห้วนๆดุๆกับเขา ทีเนี้ยเราอยู่ไกลๆเนี่ย เราบอกไม่คำเดียวมันก็เงียบหมดแล้ว ใช่ไหมดำ เพราะหมามัน ต้องสอนแต่เล็กด้วยครับ และอย่าไปเชื่อใครเขานะครับว่าตะกร้อข้อปากจะทำให้หมาเงียบได้ไม่มีแล้วครับ ไม่ โอ้จ่ายแล้วได้เลยกินนมแล้วตายเลยเหรออิ่มเหรอ ผมไม่ได้ว่าสอนให้ทารุณกรรมสัตว์นะครับแต่มันเป็นวิธีเดียวที่ว่า <laughs> เราจะ ทำให้มันเงียบได้อะแล้วก็ไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านแล้วเราก็ยังได้เลี้ยงมันต่อด้วย เฮ้ย เฮ้ย หรือถ้าใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็บอกนะครับผมจะได้ เอาไปบอกคนอื่นเขาต่อสอนคนอื่นเขาต่อได้นะด้วยนะครับ ไม่สอนนะไม่สอนนะไม่สอนใครทั้งนั้นบอกได้ครับแต่ไม่ใช่คำว่าสอน แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ ถ้ามีวิธีที่ดีกว่านี้ คืออย่างเมื่อกี้นะเขาโทรมาข้างบ้านโทรแจ้งตำรวจคือว่าแสดงว่าหมาตัวเนี้ย เป็นเหมือนหมาตัวนั้นอะ ไอ อะไรวะ ร็อตไวเลอร์อ่ะ <laughs> คือไม่ต้องหลับต้องนอนอ่ะตัวนั้นอ่ะ โอ้ย เรียกว่าหมาเห่าพร่ำเพรื่อนะครับแบบนั้นอ่ะ เห่าไม่มีสาระ แต่โจรมาขโมยมาไม่เห่านะพวกเนี้ย แล้วเราก็จะไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านอีกต่อไป ใช่ไหมครับ แล้วใครมีวิธีที่ดีกว่าที่ผมบอกไปก็ บอกผมด้วยนะผมจะได้เอามาปฏิบัติบ้าง <laughs> เพราะผมไม่รู้จริงๆครับว่าจะต้องใช้วิธีไหนนอกจากวิธีนี้ผมรู้วิธีนี้ผมก็แนะนำวิธีนี้นะครับ แนะนำแบ่งปันความรู้กันได้ครับ พยายามพยายาม พยายามเหรอ ฮะ ลุกลุกดีๆ บอยจะวิ่งขึ้นบ้านไม่ใช่ดำ ดำชอบขึ้นบ้านเลย ไหนดำยิ้มหวานกันดิ เหมือนรู้ชะตา ไม่ นั่ง มาบอกมีเขี้ยว เดี๋ยวดินั่งลง นั่ง ไม่ คอยคอย ดีดี อะไรของมึงเนี่ย นั่งลงนั่งลง นั่งลง คอย ไอ้สาย ไปเร็ว ไป ไปเร็ว ขึ้นบ้านไปแล้ว แต่ผมมีกรามที่แข็งแรงมากอะ ปิดประตูเลย ปิดประตูเลย เฮ้ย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  เฮ้ยเห็นไหมบอกแล้วมันมาแล้วมันจะขึ้นบ้านไอ้ดำอะ ไอ้แทดไม่อยู่แล้วลูก ในบ้านน่ะ เนี่ยกูปล่อยมึงมาแล้วกูพาคิดถึงไอ้แทดอีกแล้ว เดี๋ยวกูร้องไห้อีกอะ
Hello เชื่อฟังมาก
เชื่อฟังมากเลย ยำยำ มันชอบขึ้นบ้านมันเล่นกับแทดบนบ้านเนี่ยประจำอ่ะ เดี๋ยวไปเอาสายจุงอ่ะ ใช่ครับ เคยขึ้นไปเล่นกับไอ้แทดข้างบนบ้าน ปล่อยมันก็ไม่ไปไหนแล้วแม่มันอยู่เนี่ยไอ้ดำอ่ะ เดี๋ยวผมกลัวไปหาไอ้วิวแค่นั้นเอง หาไอ้วิวกับซาเนี่ยงานจะเข้าเราอะ <laughs> เอาสายจูงไปทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย <laughs> อ้าวแล้วพ่อถือสายจูงไปทิ้งไว้ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่ที่ ตรงไอ้ดำนี่หว่า มันขึ้นบ้านมันก็ไม่ไปไหนแล้วแม่มันนอนแถวโซฟาแหละสองตัวมันอะ ไก่แท้อะ ตะปะแทะตะปะแทะ ใครมี French Bulldog บ้างครับเนี่ย อยากได้ French Bulldog ไปผสมกับไอ้นี่ วันชัยวันชัย วันชัยนี่ชื่อหมานะ <laughs> น้ำน้ำ ไปหาไอ้แพทข้างล่างกันไป โอ้ยโทรศัพท์เครื่องนี้ไม่มีสัญญาณแล้วแม่ นั่งลง
เร็ว
คอย เป่าแหกปากแกไอ้เป่าอ่ะมา ออกตัวนี้ออกตัวนี้ เร็ว นี่เร็ว ฮะ เออ บ้านน้องเที่ยงเหรอ ไม่ได้คุยกันเลย อันนั้น นี่มาดำมาเร็ว ผลัดกันออกมั่ง เนาะ สองตัวนั้นออกบ่อยแล้ว เอาตัวอื่นในบ้านออกมั่ง เอาสินะ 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 ถ้าเป็นคูเปอร์เนี่ยวิ่งกวดไปแล้วนะ ตัวสีขาวนู่นน่ะ เห็นไหม สวัสดีจ้ะแม่แนนคนสวย กินข้าวยังแม่แนนคนสวย มาอื้อเปล่า สงสัยลูกหมาตรงนู้นนะลูกของไอ้ตัวนี้แน่เลยเนี่ย ไอ้ตัวขาวเนี่ย สายสู้ดำๆไม่ได้หรอก อ๋อ สวยสู้ดำๆไม่ได้หรอกอะ <laughs> ไอ้ยะ มีถ่อมตัวด้วย ว่าไงขาว โอ้ย ไงดำ ดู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  <laughs> ไม่ไปสู้เขาอ่ะน่ะ มึงเป็นพิทบูนะไอ้ดำ เออ มึงเป็นพิทบูนะดำ มึงต้องสู้หมาสิ ฮะ เอ้า <laughs> ฮ่า นี่ มึงเป็นพิทบู ต้องเป็นลาบราดอร์เนี่ยฮะ ก็ขอบคุณแม่มากๆนะครับ ที่ไปช่วยอุดหนุนเจ๊เบนนะครับ ขอบคุณแม่แนนมากๆครับ โอ้โห ส่งดาวให้ดำๆ และเพื่อนรักสี่ขาตั้ง 100 ดวงเนี่ย โอ้โห นู่นนะ เห็นไหม ถ้าเป็นไอซานี่นะเรียบร้อยไปแล้วนะ <laughs> วิ่งขับไปแล้วนะ พี่ดูแผนกประชาสัมพันธ์เหรอแม่ อ๋อ <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ไม่อะไรกับใครเขาเลย ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่ไปอุดหนุนเจ๊เบนเขา คนดีๆทั้งนั้นแหละแม่ที่ผมแชร์มันอ่ะ <laughs> เจเบนก็ฝากขอบคุณมาด้วยนะครับ เจเบนนะเป็นคนแชร์โพสต์มาให้ผมนะโพสต์ที่ว่าหมาที่นครสวรรค์นะ ผมก็เลยอ้าว เพิ่งมาเห็นตอนเย็นแชร์มาตั้งแต่เช้ามืดแล้ว เออตรงนี้เลยเหรอ น้องไม่กล้าไปตรงนู้นเหรอน้องกลัวเหรอ ฮะดำๆ ไปเลยเดี๋ยวเดินไป มาแล้วมา เร็ว เครื่องนี้มันไม่มีเน็ตนะแม่ เดินไปนู่นนะขึ้นเนินไปมันก็หมดแล้วนะเน็ตอะ เอาไปแปลงร่างกัน พอไปนะ ไป เร็ว มามาเร็ว เค้กมีหมาหลายรูปแบบ ถ้าวิ่งกวดทุกตัวเหนื่อย <laughs> เหนื่อยได้แม่ ไปเร็วมาเร็ว ไปสู้มัน